คุณไม่ต้องมาเราส่งให้นะคะ สวัสดีแล้วก็มาเจอกันแบบนี้ทุกๆวันแดงพยายามที่จะมาเจอในทุกๆวันนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้เดินทางออกต่างจังหวัดก็พยายามจะไม่ขาดหายไปนะคะ ไม่ขาดหายไปทำไมทำไมกล้องวันนี้มันมันดูมัวมัวเดี๋ยว ขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงนะจะมาเล่าให้ฟัง มันมืดอะ ชัดยังเออดูดีขึ้นมาหน่อย สดนะรายการสดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะสาวกขุนแผนไม่ควรพลาดเหมือนเดิมเลยเพราะว่าวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมแล้วก็ที่แบบว่าคนที่เช่าในสายเนี้ยต่างเก็บกันแล้วข่าวว่าข่าวว่านะคะราคาเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะมันจะไปเรื่อยๆเลยนะคะราคาจะไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้น ใครที่มีไว้ก็ ก็เก็บไว้เก็งเก็งเก็งกำไรเก็งราคาแต่ใครที่ซื้อมาขายไปก็ได้กำไรแน่นอนนะคะอันนี้ สำหรับพระขุนแผนแม่เอื้องคำ จังหวัดพะเยานะคะหรือว่าชื่อที่เขาเรียกกันก็คือเป็นทางการก็พระขุนแผนพายสุพรรณิกานะคะแต่แดงชอบเรียกว่าแม่เอื้องคำเมื่อเช้าเนี้ยก็ไปทำบุญแล้วก็อธิษฐานถึงแม่เอื้องคำแล้วว่าให้ลูกมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในการค้าขายนะคะสำหรับพระขุนแผนแม่เอื้องคำเนี่ยราคาตอนนี้ขยับไปเรื่อยๆจากราคาจองสองร้อยบาทขึ้นมาเป็นพันเป็นหลายพันนะคะข่าวว่าลุ้นแบบว่าไม่แกะเลยนะคะไม่แกะแบบลุ้นมาจากวัดเลยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งองค์นะคะแล้วถ้าแบบแกะออกมาแล้วแล้วมาเจอแบบเป็นสีๆเนี่ยอันเนี้ยราคาก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีไว้ยิ้มหวานๆกันนะคะอย่างเมื่อวานเนี้ยได้คุยกับพี่หนึ่งพี่หนึ่งเขาเข้ามารับวัตถุมงคลที่เขาสั่งไว้ ทราบว่าพี่หนุ่มพี่หนึ่งก็ยิ้มไม่หุบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เขาเรียกว่า ท่วมเหรอภาษาแบบง่ายๆ <laughs> ก็มีความสุขดีนะคะเวลาเห็นวัตถุมงคลรุ่นไหนที่มันราคาขึ้นนะคะก็มีความสุขและก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำประชาสัมพันธ์รุ่นนี้แล้วก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของครูบานะคะครูบาสวัสดีค่ะเฮียนันกราบขอบพระคุณครูบานะคะที่ไม่ลืมกันนะคะยังให้งานแล้วก็ให้เปิดสั่งจองวัตถุมงคลของทางวัดอยู่ตลอดนะคะแล้วก็วันนี้ แดงก็มีวัตถุมงคลมาแนะนำเป็นพระขุนแผนพายชุมพลปีสองห้าห้าแปดรุ่นนี้วันนี้ก็มีคำสั่งซื้อมาหลายเหมือนกันนะคะ คือแหมลูกค้าก็เข้ามาทักนะคะ เห็นไหมพอเป็นรายการสดแบบเนี้ยลูกค้าก็จะเข้ามา อันนั้นมีไหมอันนี้มีไหมแล้วก็จะฝากเงินร่วมทำบุญให้กับวัดต่างๆด้วย ซึ่งเขาเห็นว่าเวลาแดงไปตามวัดเนี่ยก็จะมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำมาก ถ้าไม่มีเงินจากครอบครัว เค เอ็น หรือไม่มีเงินจากการร่วมบุญตรงนี้แดงก็จะใช้เงินส่วนตัวนะคะ เงินส่วนตัวมีน้อยก็ทำน้อย มีมากก็ทำมากแล้วแต่สถานที่นั้นๆนะคะ ก็มีทำอยู่เรื่อยๆเขาเรียกว่าบุญต้องสะสมค่ะ สะสมเมื่อถึงเวลามันจะออกดอกออกผลให้เราเองนะคะ แดงเชื่อแบบนั้น และอย่างเช่นทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็เหมือนได้กินบุญเก่านะคะ ได้กินบุญเก่า วัตถุมงคลพระขุนแผนหลายรุ่นมากเลยที่อยู่ในมือ อย่าใช้คำว่าติดมือเลยค่ะ ตอนแรกมันติดทั้งบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้วัตถุมงคลรุ่นพวกนี้แหละค่ะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ออกไปแทบจะหมดบ้าน เออ ออกไปแทบจะหมดบ้าน และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกตั้งหลายอย่างที่ไม่สามารถเอามาบอกตรงนี้ได้ <laughs> ไม่สามารถเอามาบอกตรงนี้ได้ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ย โควิดเขาต้องทุกข์กันนะ โควิดเขาต้องแบบว่า ต้องแบบเครียดนะ เอ้ย แต่แดงเอกคัมภีร์บก.อนุชา ทำไมมันอารมณ์ดี อารมณ์ดีนะ มันมีอะไรที่แบบว่าประสบความสำเร็จในบางเรื่อง แล้วเราไม่สามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วก็มันมีโชคที่เข้ามาโดยที่เราก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึก ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ มันเป็นความสุขสะสมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแดงเชื่อนะคะ พระทุกองค์ช่วยเราหมดนะคะ ช่วยเรา เราต้องทำดีสะสมบุญไว้ แล้วบุญนั้นจะกลับมาคืนเรา อาจจะหลายๆปีที่ผ่านมาเราอาจจะทุกข์ ทุกข์ใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น อาจจะไม่สบายใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะ แต่พอเราทำบุญสะสมไปเรื่อยๆ บุญนั้นมันจะกลับมาช่วยเราในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครลงสุดค่ะ ลงแค่นิดเดียว แล้วเดี๋ยวบุญเก่าจะมาช่วยเราแล้วดึงขึ้นนะคะ เหมือนที่แดงกับบก.เจอมาสดๆร้อนๆในปีนี้นะคะ โควิดเนี่ยจริงๆมันต้องตายนะ มันต้องแย่นะ ค่าบ้านค่ารถค่าลูกค่าอู้สารพัดค่า แต่ทุกค่ามันมีค่าใช้จ่ายที่จ่ายได้หมด มันมีอะไรที่ฟุกเข้ามา มันมีอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกแฮปปี้อ่ะ เออ นะ เพราะฉะนั้นแดงเชื่อว่าบุญที่แดงทำมานั่นแหละ ทำมากก็สะสมไป ทำน้อยก็ค่อยๆสะสมไปนะคะ อ่ะ วันนี้ขอแนะนำนะคะ ขอแนะนำพระขุนแผน พระขุนแผนสะดุ้งมันกับพายชุมพลหลวงพ่อจรปีสองห้าห้าแปดนะคะ ปีสองห้าห้าแปดรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นทิ้งทวนมวลสารผงพายกัญญา สมัยเปิดสั่งจองน่ะ แป๊บเดียวหมดนะคะ แล้วก็จะมีแค่เนื้อล่างๆที่อยู่กับเรานะคะ แล้วก็มีซื้อเข้าขายออกบ้าง ในช่วงนั้นต้องถือว่าเป็นอะไรที่ฮิตมาก แล้วก็ทุกคนก็จะซื้อเข้าขายออก แล้วก็บางคนซื้อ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 กลับมากลายเป็นติดมือเหมือนแดง พอติดมือเสร็จเป็นยังไง ก็อยู่ด้วยกันตั้งนานนะแล้วเพิ่งมาจะเริ่มแบบว่ามีราคามาช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดไปแล้วก็ตอนนี้ก็อุ้ยตอนนี้ก็กลับมามีราคาอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยเลยเลยมันติดมือแป๊บๆติดติดออกออกนะคะ <laughs> ก็สำหรับพระขุนแผนพายชุมพลสะดุ้งมันกับตอนนี้ทุกรายการสามารถขายได้หมดเลยนะคะสามารถขายได้หมดอันนี้เป็นตะกรุดทองคำตอนนี้ราคาอยู่ที่องค์ละ ห้าถึงหกพัน บาทนะคะ ห้าถึงหกพัน บาทที่ขายอยู่และถ้าเอาไปให้หลวงพ่อจารย์เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูง เจ็ดถึงแปดพัน เลยแล้วแต่สภาพองค์สวยตอนนี้เป็นปีเก่าเขาเรียกว่าเหมือนปีเก่าอ่ะปีสองห้าห้าแปดเขาจะซื้อขายกันอยู่แบบว่าดูหน้าตาดูความสวยขององค์พระนะลูกค้าสามารถเลือกได้อยู่ที่เราชอบแล้วพระทุกองค์อยู่ที่คนขายด้วยนะคะว่าเครดิตคนขายแล้วขายใครเป็นคนขายขายให้ใครนะคะราคาพระอยู่ที่คนสองคน อยู่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายที่จะตกลงกันนะคะบางองค์บอกอยู่กับแดงราคาถูกไปอยู่กับท่านอาจจะราคาแพงบางองค์อยู่กับท่านไม่มีราคาอยู่กับแดงราคาพีคสุดๆก็ใช่อันนั้นมันอยู่ที่เครดิตคนขายเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเครดิตการขายให้ตัวเอง อันนี้แนะนำนะคะราคาถ้าใครมีก็เก็บไว้แต่ถ้าใครอยากจะออกก็ลองเอาไปโพสต์ในกลุ่มหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์จังหวัดนครราชสีมาอันนั้นเขามีการ รอดูอยู่มันจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่แบบกำลังตามเก็บอยู่นะคะก็เอาไปโพสต์ลงไว้เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปเองเป็น inbox นะแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ลืมนะคะรุ่นนี้ตอนนั้นสร้างอ่ะยังคิดว่าสร้างเยอะเลย ห้าพัน องค์ทำมาได้ยังไง นะแต่ทุกวันนี้แทบจะไม่พอแล้วค่ะ ก็จะมีที่วัดส่วนหนึ่งที่วัดก็มีคนไปร่วมทำบุญเมื่อเร็วๆนี้หลวงพ่อก็แหมได้ปัจจัยไปร่วมบุญสร้างนะคะบูรณะเสนาสนะแล้วก็พระพรหมนะคะก็อนุโมทนาบุญกับคนที่ไปร่วมบุญที่วัดด้วยนะคะในส่วนนี้ก็ มีหลังตะกรุดเงินกับตะกรุดทองแดงของที่แดงที่มีอยู่ตอนนี้จะเป็นแบงค์ยี่สิบหลังตะกรุดทองแดง ราคาอันนี้ยังเบาอยู่ค่ะยังเก็บสะสมได้สำหรับคนที่พอมีกำลังเก็บสะสมนะคะแต่ถ้าใครคิดว่าเอาไปไว้บูชาเพื่อทดลองเพื่ออยากลองพุทธคุณเพื่ออยากใช้แล้วมันจะเกิดผลไหมก็เอาไปแค่องค์สององค์ก็พอค่ะแต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้เพื่อมีราคาในวันหน้า แต่ไม่ใช่วันนานนะคะวันหน้าที่จะถึงเร็วๆนี้หรือว่ามันไม่ได้นานเกินไปค่ะมันจะมีรอบของมันของคุณแผนนะคะอันเนี้ยก็น่าเก็บราคาเบา อืมแล้วก็อีกอันนึงหลวงพ่อพัดที่ไม่น่าเชื่อเลย หลวงพ่อพัดเหรียญป่าตาลที่แดงตอนนั้นขายเหรียญละสองร้อยสามร้อยตอนนี้เหรียญน่ะเป็นพันแล้ว ไม่น่าเชื่อมาแป๊บเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวัตถุมงคลทุกอย่างไม่สามารถ คิดเองได้เลยว่ามันอันไหนจะมาอันไหนจะไปนะคะ อยู่ๆหลวงหลวงพ่อพัดก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็ทีนี้มาทุกเนื้อมาทุกรุ่นเลยนะ มาทุกรุ่นนะคะ แล้วก็มีการจัดสร้างกันเนี่ย ตอนนี้ต่อคิวรอการสร้างแล้วรอปลุกเสกเนี่ย เยอะมาก เยอะมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านไม่ต้องรอบูชาได้เลย แต่ที่ร้านไม่มีแล้วนะ ไม่ต้องเช่า เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องทักมานะคะ ที่ร้านเป็นเนื้อโลหะไม่มีแล้วนะคะ อันนี้เหรียญหลวงปู่นาม ปู่นามวัดน้อยชมพู่ หลวงปู่ก็ได้มรณะแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ก็น่าจะทราบข่าวกันอยู่ แล้วก็ยินดีกับคนที่มีด้วยนะคะ แดงเคยเลี่ยมไว้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวให้บก.เข้ามาในรายการก่อน เดี๋ยวจะไปหยิบมาให้ดูค่ะ รุ่นนี้แดงเลี่ยมอัดกรอบพลาสติก แล้วก็เคย เคยเขียนใน Facebook ไว้ว่าเก็บไว้เป็นภาระให้ลูกหลาน และคิดว่ามันน่าจะเป็นภาระให้ลูกหลานจริงๆค่ะ เพราะว่าเหรียญสวยคมชัดมาก เหรียญรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ขนาดกำลังดี แล้วเกจิที่นั่งปกปลุกเสกเนี่ย โอ้ระดับแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผู้สร้างได้ได้นิมนต์มาปลุกเสกในวันงานภาพมีให้เห็นนะคะ ภาพมีให้เห็นใน Facebook แล้วก็เคยลงไว้อยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วน ส่วนรายการลุ้นโชควันนี้ผมลองพุทธคุณขุนแผนขอให้เมตตามหานิยมก็โอเค นั่นแหละค่ะพี่ ถ้าอันไหนที่เราทำได้แล้วเราขอได้แล้ว ลองทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำ แล้วก็อธิษฐานนะคะ ให้เราประสบความสำเร็จ พูดแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง แดงไม่เคยเอาอาหารสดอาหารคาวหวานผลหมากรากไม้ขึ้นบูชาพระขุนแผนเลยสักรุ่นเดียว แดงใช้วิธีการทำบุญใส่บาตร อย่างเมื่อเช้าวันพระ โอ้โหตื่น พอจะลุกจากที่นอนได้มีความรู้สึกทำไมฉันต้องตื่นทำไมฉันต้องตื่น แต่พอนึกว่าวันนี้ฉันจะไปใส่บาตรให้ใคร ตั้งตั้งตั้งไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปใส่บาตรให้แม่นิดไพกัญญา แล้วก็ให้พายชุมพลจะไปใส่บาตรให้แม่เอื้องคำให้กับพรายทุกๆตนที่แดง Eakkampee ได้ขายออกไปนะคะก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวสวยแบบชนบทเลยค่ะ แบบว่าชาวบ้านเลยก็ใส่ผ้าถุงไปวัดนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าที่บ้านก็ทำข้าว เอ่อ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ แล้วเราก็ไปซื้อกับข้าวอีกบางส่วนที่หน้าวัด แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็ไปใส่บาตรที่วัด พอใส่บาตรเสร็จก็ถวายปัจจัยอะไรเรียบร้อยเสร็จกลับมาถึงบ้านก็มากรวดน้ำอยู่หน้าบ้าน อธิษฐานเลยค่ะ บอกว่าบุญทั้งหมด บุญทุกอย่าง บุญทั้งหลายที่ลูกทำมาในวันนี้ ขอตั้งจิตนะคะ อธิษฐานให้กับพรายทุกๆตนที่แดง Eakkampee ได้ขายออกไปขอให้พรายทุกตนนั้นมี แดงก็ขอให้เลยว่าให้ช่วยนะ ช่วยทั้งตัวเราเอง ลูกค้าที่เช่าไปให้มีแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงินโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ขอให้ตัวเองคนเดียวนะ ทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยก็ขอให้ทุกคนหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆ ถ้าเราขอแล้วได้ ใส่บาตรกรวดน้ำเท่านั้นเองค่ะ สะสมบุญ บุญนั้นไม่ได้ไปที่ใคร บุญนั้นก็ตกมาอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ วันนี้เราก็จะมารายการลุ้นเลขเหมือนเดิมนะ ใครที่อยากจะลุ้นสำหรับรายการนี้ ทักเข้ามาตั้งแต่บ่ายสองกว่าแล้วจัดไหมจัดไหมอยู่ไลฟ์ไหมอะไรไหมโอ้ยนะคะ พอดีเพิ่งไปเอารถมาเสร็จก็เลยมาเจอกันอ่ะฟังอยู่ใช่ไหม <laughs> ลองทำดูนะ ลองทำดูนะ พี่แดงทำขออนุญาตเรียกเป็นพี่แดงเนาะพี่แดงทำอยู่ ก็ดีนะ มีความรู้สึกดีแล้วก็เมื่อเช้าก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะถวายพระในบ้าน แล้วก็ดอกไม้สดดอกไม้หอมถวายแม่นิดพายกัญญานะคะ ซึ่งแม่นิดเนี่ยแดงบูชาไว้ไว้เหนือเลย ไว้มีความรู้สึกเป็นสุดๆของชีวิต เพราะว่าครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งแม่เคยช่วยแดงไว้เยอะมาก แล้วก็ความศรัทธานั้นไม่ได้สูญหายไม่ได้สิ้นหายไปเลย ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ไม่ไม่ชอบพอกับบุคคลเป็นบางบุคคลเท่านั้น แต่ยังศรัทธาเหมือนเดิมนะคะ ยังกราบไหว้ยังขอพร ยังใส่บาตรและลึกนึกถึงเหมือนเดิม เพราะว่าเราต้องเป็นคนที่แยกแยะออก ถ้าเราแยกแยะออก ถือว่าเรานั้นเป็นคนที่เจริญแล้วค่ะ แต่ถ้าเราแยกแยะอะไรไม่ออกนั่นแหละ ถือว่ายังเป็นพวกอยู่ใต้โคลนตมอยู่เลยเนาะ เราต้องแยกแยะออกอะไรคืออะไรนะคะ อันนี้สำหรับพระขุนแผนของวัดสันป่าม่วงแม่เอื้องคำ อันนี้บอกตรงว่า เมื่อวานน่ะคุยกับพี่เขาบอกว่าพอพายรัตนวานีมาน่ะ บอกว่าราคามันขึ้นน่ะ มันยังไม่แหมยังไม่สะใจเท่ากันนี้เลย แต่พอมาเล่นรุ่นนี้นะ โอ้โห จากสองร้อยขึ้นมาห้าจากมาห้าขึ้นมาแปดขึ้นมาแปดขึ้นมาพันขึ้นมาสองพันขึ้นมาสองพันห้ามันสนุกอ่ะ มันเหมือนกับนั่งดูหุ้นอยู่ตลอดเวลานะมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นตลอดเวลาสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าครูบาเนี่ยท่านทำพระได้สวยแต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลยเอาวันนี้จะเอามาให้ดู อันนี้ไม่ได้ให้นะ ไม่ได้เอามาร่วมในสนุกรายการ ไม่ได้เอามาทำอะไรในรายการเลยนะ เป็นของเก็บของแดงเอง เพราะแดงจะเก็บให้ครบทุกสี เก็บให้ครบทุกแบบตามที่ตัวเองชอบ แต่ตัวเองชอบรุ่นนี้จริงๆ คือเนื้อก้นครกนะคะ จะเก็บเยอะหน่อย อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้พระเนี่ย ถ้าใครอยากดูเอ่อองค์เลี่ยมของแดงเนี่ย แดงจะต้องแบบว่าอาจจะเวอร์วังนิดนึงนะ คือแบบเวลาพระมาต้องเอาไปใส่กรอบให้สวยงาม แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอามาพกเอามาห้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ส่งไปใส่กรอบอยู่ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะคะ องค์เล็กองค์ใหญ่ อันนี้จะเป็นก้นครกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แดงจะชอบเก็บเนื้ออย่างนี้ เนื้อก้นครก คนอื่นไม่ชอบดี ราคาจะได้ไม่สูง เราจะได้เก็บเข้ามาเยอะๆ อันนี้คือแดงชอบนะคะ เนื้อก้นครก เก็บไว้เองหลายองค์มากเลย อย่าถามว่ากี่องค์นะ เยอะมาก แล้วก็องค์สีฟ้า องค์สีฟ้ามีใครบ่นถึงแดงด้วยนะว่า ไม่อยากจะไปเช่ากับคุณแดงหรอก จีบยาก <laughs> อย่า อย่ากันนั้นเลยค่ะ ถ้าราคามันตกลงกันได้มันก็จีบไม่ยากค่ะ <laughs> แต่ถ้าราคามันมันตกลงกันไม่ได้มันก็จะจีบยากนิดนึงนะคะ เป็นคนแบบว่าถ้าพูดคำไหนคำนั้น ถ้าคุยถูกใจเอาไปเลยให้นะคะ อันนี้เป็นองค์สีฟ้า เนี่ยค่ะ คืออันนี้แค่บางส่วนนะ อยู่ในถาดอีกนะ อยู่ในถาดอีก เดี๋ยววันหลังจะถ่ายรูปให้ดู วันหลังจะถ่ายรูปให้ดู คือเก็บเป็นคอลเลกชันเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ แล้วปลุกเสกในเดือนเกิดตัวเองด้วย รุ่นก่อนนี้แดงก็มีเก็บไว้พิมพ์ รุ่นก่อนนี้พายรัตนวานีเนี่ยก็มีเก็บ ถ้ารุ่นไหนที่ไปร่วมงานปลุกเสก แดงจะเก็บไว้ แล้วก็เอากลับมาเลี่ยม มากลับมาเลี่ยมทอง กลับมาเลี่ยมอะไรไว้นะคะ เอาไว้ให้เป็น ครั้งหนึ่งเราเคยไปร่วมงานนี้ แล้วก็เคยไปช่วยประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และแต่ว่าเนื้อพระองค์นั้นๆจะต้องถูกใจด้วยนะ ถ้าถูกใจก็จะส่งเลี่ยม อ่า เท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยวรอบก.เข้ามาในรายการนะคะ เราจะมาร่วมสนุกรายการนี้กัน แล้วก็มีอีกนี่อันหนึ่ง อันนี้จะเป็นไอ้ไข่รุ่นปาฏิหาริย์ ไอ้ไข่เนี่ยแดงก็ชอบเป็นเนื้อผงนะ เนื้อโลหะไม่เอาไปเลี่ยมทองเลย ถ้าดูจากที่แดงห้อยเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อโลหะแดงไม่ได้เอาไปเลี่ยมทอง แดงจะเอาเป็นเนื้อผง เพราะเป็นคนชอบเนื้อผง ชอบพระเนื้อผง มันมีเสน่ห์ของผง มันมีเสน่ห์ของมวลสารที่ไปเกาะอยู่ตามจุดต่างๆ มันมีเสน่ห์ของการนั่งส่องแล้วมันเห็น เฮ้ย ยิ่งแห้งยิ่งขึ้น ยิ่งแห้งยิ่งเห็นนะคะ มวลสารที่ขึ้นมา มันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์แล้วก็ชอบมากในการเก็บพระผงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตะกรุดทองคำ ส่วนที่แดงเอาไปเลี่ยมนั้นจะเป็น จะเป็นตะกรุดทองคำเหมือนกัน แล้วแต่ฝังเพชรด้านหน้าเต็มหมดเลย อันนั้นก็คือจะเป็น สร้างน้อยนะคะ อันนี้ก็สร้างน้อย อันนี้จะเป็นฝังนินนะคะ นินหลังตะกรุดทองคำ รุ่นนี้พิธีปลุกเสกเกจิอาจารย์ดังมากมายนั่งปกปลุกเสกดีมากเลยค่ะ สายใต้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่แดงได้เปิดสั่งจอง แล้วก็ยอดจองไม่กี่วันอะล้านกว่าบาท เป็นรุ่นที่แบบ เฮ้ยในเศรษฐกิจแบบนี้มันมีด้วยเหรอ รุ่นเนี้ยที่แบบจองทะลุอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งตัวเองเคยเปิดจองรุ่นนี้แล้วขายได้ยอดเยอะนะคะ ก็เอาไปเลี่ยมสวยงาม คงจะเคยเห็นที่แดงห้อยแล้วล่ะ วันนี้ไม่ได้เก็บมาโชว์ ปกติจะเอามาโชว์ที่ห้อยไว้อะไรไว้ บก.คะเชิญนะคะ ตรึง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  วันนี้มีอะไรมาแจกรายการพิเศษไหมเนี่ย หาอยู่ ทำไมเพิ่งหาล่ะ